ไปดูบันเทิงเอเชียเช้านี้นะฮะ Casio ก็ได้พรีเซนเตอร์กลุ่มใหม่ล่าสุดเป็นสาวล้วนสวยด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
บริษัท Casio คอมพิวเตอร์จำกัดผู้ผลิตนาฬิกาชั้นนำของญี่ปุ่นประกาศเปิดตัวพรีเซนเตอร์ล่าสุด คือสาวๆ Girls Generation หรือว่า 소녀시대นะครับที่เพิ่งเซ็นสัญญาโปรโมทนาฬิการุ่น Baby-G ในคอนเซปต์ Tough Cute Cool โดยตัวแทนของ Casio เผยว่าสาเหตุที่เลือกสาวๆทั้ง 9 คน เพราะว่าเป็น Girl Group ที่มีความสามารถ ไม่เฉพาะด้านการร้องเพลง แต่ว่ายังเป็นนางแบบเป็นนักแสดง ซึ่งเข้ากับเอกลักษณ์ของ Baby-G แล้วก็กล่าวว่าวงนี้จะช่วยเพิ่มลูกค้าให้กับสินค้ารวมถึงเพิ่มยอดขายกับบริษัทได้ด้วย ทาง Casio วางแผนจะโปรโมทตลาดในเอเชีย 12 แห่ง เช่นเกาหลีใต้ จีน เวียดนาม ไทย ฟิลิปปินส์ และออสเตรเลีย ก่อนหน้านี้ Girls' Generation เพิ่งจะเปิดตัวซิงเกิลใหม่ Paparazzi ที่เป็นภาษาญี่ปุ่นไปเมื่อ 27 มิถุนายนที่ผ่านมา ในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ทาง SM Entertainment ทุ่มทุนใช้ทีมงานสร้างฉากกว่า 120 คน ใช้ไฟไปกว่า 30,000 ดวง แล้วก็มีผู้ร่วมแสดงอีกกว่า 300 คน ล่าสุดซิงเกิล Paparazzi สามารถครองอันดับ 1 Billboard Japan Hot 100 Chart ไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับ
อืมค่ะสวยดูเพลินมาก